อ่ะยังไงญี่ปุ่น
อ่ะ คือที่ญี่ปุ่นเขาไปงานเนี่ยแหละแล้วเขาก็แบบไปโชว์ตัวร้องเพลงเขาไปร้องเพลงของพี่บอลสครับ
ครับ เออ อ่า
เออ
แต่ว่าเรื่องราวมันก็เกิดขึ้น
แต่ว่าพี่บอลดันมาโพสต์เกี่ยวกับว่าแบบว่าถึงแบบคนคนหนึ่งที่เอาเพลงเขาไปร้องแล้วเหมือนไม่ได้ขอเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆซึ่งทุกคนอะไวมาก
เออ อ่า มันมีน่าจะมีอยู่คนเดียวเออ
ไปเลยว่าไบร์ทเพราะไบร์ทไปญี่ปุ่น
คือเขา เออแล้วแต่จริงๆคุณบอยไม่ได้ระบุนะว่าใคร
เออ ไม่ได้ระบุนี่ไง
เออแต่ว่าต้องมี
เออ
hashtag FYI ด้วยนะ for your information
เออ
เฉยๆนะเออ
ดูไม่รู้เลยดูไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยจริงๆอ่ะแล้วทีนี้
ซึ่งไบร์ทเขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วว่าทางต้นสังกัดทางที่ไทยแล้วก็ทางที่งานที่ญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
ทำเรื่องไปแล้วขอลิขสิทธิ์ไปแล้วแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องการเข้าใจผิดของอีกฝ่ายมากกว่าของพี่บอลมากกว่าว่า
อืม อืม เขาไม่ทราบหรือเปล่า
เอกสารอาจจะไปช้าหรือเปล่าหรือว่าเรื่องมันจะช้าหรือเปล่านั่นนู่นนี่
อ้าวยังไงล่ะ อ่ะไปเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าว่าไบรท์ตอบว่ายังไงบ้างครับ
จ้ะ
ผมว่าจริงๆน่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับคือทางจริง ๆ ทางตัวผมเองในฐานะศิลปินเราจริงๆงานของผมคือพี่ครับผมจะเล่นเพลงนี้ <laughs> แต่ว่าพอเราไปสืบแล้วพอเราเห็นเรื่องเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราไปสืบแล้วเราก็เห็นว่าอ๋อจริง ๆ ทางตัวทีมงานของผมเอง ทาง partner ผมที่ญี่ปุ่น หรือว่าตัวทางตัวองค์กรที่ทาง partner ของผมไปเขาเรียกว่าอะไรครับใช้บริการในการขออนุญาตเนี่ยทุกคนทำตามขั้นตอนหมดแล้วเรียบร้อยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับน่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับ เรา ขอจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว แต่เจ้าของผลงานยังไม่รู้มากกว่า น่าจะเป็นตามขั้นตอน process แหละ ที่พี่เขายังไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จริงๆ เรามีการคุยกันหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับก่อนที่ผมจะออกมาแถลงการทุกอย่างผมได้มีการ inform ทีมผมได้มีการ inform กับทีมของพี่บอลทุกๆอย่างแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างครับแล้วก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
เคลียร์จบ
ก็นะ เราว่าเรื่องนี้น่าจะเข้าใจผิดเพราะว่าคือการไปโอ้โหศิลปินเบอร์ใหญ่ขนาดนี้แล้วไปร้องเพลงเมืองนอกเนี่ยคือ
อืม มันต้องขอเนาะ
มันต้องมีการขออยู่แล้วลิขสิทธิ์จริงๆแล้วคือเพราะว่าเขาไปร้องแล้วเขาได้เงินด้วยเนาะคือมันมีค่าใช้จ่ายด้วยยังไงมันต้องทำให้ถูกกฎหมายอยู่แล้วนะครับก็ขอให้เคลียร์กันในเร็ววันละกันนะ
อืม ใช่ เออ จบ